คณะนักวิจัยมหาวิทยาลัยสตราบูร์กในฝรั่งเศส เผยผลการศึกษาพฤติกรรมคนเดินข้ามถนนสามแห่งในเมืองสตราบูร์กเทียบกับพฤติกรรมคนเดินข้ามถนนสี่แห่งในเมืองนาโกย่าทางตอนกลางของญี่ปุ่น พบว่าชาวฝรั่งเศสข้ามถนนฝ่าสัญญาณจราจรมากถึง สี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับชาวญี่ปุ่นที่มีเพียง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือฝ่าฝืนมากกว่าชาวญี่ปุ่นถึง ยี่สิบ เท่า นักวิจัยระบุว่าชาวฝรั่งเศสไม่ค่อยเคารพกฎระเบียบมากนัก เพราะไม่สนใจสายตาคนอื่น ส่วนชาวญี่ปุ่นเคารพกฎระเบียบมากกว่า ไม่ใช่เพราะกลัวถูกปรับ แต่เพราะให้ความสำคัญกับความคิดของผู้อื่น ผลการวิจัยนี้ยังชี้ให้เห็นว่าพฤติกรรมกลุ่มในการสัญจรทางเท้า มีอิทธิพลอย่างมากต่อความปลอดภัยในการสัญจร ดังนั้นการหามาตรการป้องกันอุบัติเหตุการเดินเท้าจึงต้องให้ความสนใจในเรื่องของค่านิยมทางวัฒนธรรมด้วย